1 นะเจ้า เบอร์ 1 เสกสรร อินทชัย ไว้เป๋นป้อหลวงคนใหม่ของเฮาตวยนะเจ้า
ขอกราบเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องหมู่ที่ 7 สละเวลาออกไปใช้สิทธิ์เลือกผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 ในวันจันทร์ที่ 19 กรกฎาคม 2564 เวลา 8 โมงเช้าถึงบ่าย 3
เจ้า อันต๋อนท่านนะเจ้า ออกไปกันใหม่นะเจ้า เลือกเบอร์ 1 เสกสรร อิน เจิญและเชิญชวนท่านออกไปใช้สิทธิ์ เข้าคูหาจ้วยก๋าเบอร์
พ่อแม่พี่น้องหมู่ที่ 7 สละเวลาออก วันที่ 19 กรกฎาคม 2564
คืนตังเจ้าวันได้ เลือก
เบอร์ 1
เบอร์ 1 วันนี้ เสกสรร อินทชัย เอาเบอร์ 1 เสกสรร อิน เอาไว้เป๋นป้อหลวง ตั้งแต่เวลา 8 โมงเจ๊าจ๋นเถิงบ่าย 3 โมงแลงนะเจ้า จะไปลืมนะเจ้า ในวันพรุ่งนะเจ้า ในวันพรุ่ง จะไปลืมนะเจ้า กราบเรียนและเรียนเชิญท่านออกไปเบอร์ 1 นะเจ้า เบอร์ 1 เสกสรร อินทชัย เข้าคูหาจ้วยเลือก เสียงนะเจ้า ในวันพรุ่งนี้ ตั้งแต่เวลา 8 โมง เข้าคูหาจ้วยก๋าจ้วย
อย่าลืมไปใช้สิทธิ์นะครับ 3 โมงเย็น เป็นวันเลือกผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 หาโปรดกาเบอร์ 1 คนใหม่ ขึ้นในวันจันทร์ที่ 19 กรกฎาคม สันทรายต้นกอก หน้าวัดสันทรายต้นกอก เข้าคูหาโปรดกา ทรายต้นกอก เข้าคูหาโปรดกาเบอร์ 1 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 3 โมงเย็น โปรด
กานะเจ้า เบอร์ 1 นะเจ้า เรียนเจิญและเชิญชวนท่าน วิสัยทัศน์กว้างไก๋นะเจ้า
บ้านหมู่ที่ 7 ณ อาคารสังฆาประชารัฐ หน้าวัดสันทรายต้นกอก เข้าคูหาโปรดกาเบอร์ 1 นายเสก
ไม่ลืมแฟนเพลง เมื่อแฟนเพลงให้
เวลา 8 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงเย็น ครับ เบอร์ 1 เบอร์ 1 เบอร์
ป้อหลวงคนใหม่ของเฮานะเจ้า เบอร์ 1 อดีตผู้ช่วยนะเจ้า อดีตผู้ช่วยนะเจ้า ผู้ช่วยนะเจ้า พร้อมตี้จะงานนะเจ้า บ่ต้องก่อ บ่ต้องทำ